สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สองแม่ลูกดีใจนึกว่าเก็บอ้วกวาฬได้จากชายหาดสุดท้ายไฟลุกคาบ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดแปลกเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโจดี้ครูซคุณแม่วัย สามสิบแปด ปีและลูกสาววัย แปด ขวบอิซาเบลล่าอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าดิวเขตเคนประเทศอังกฤษวันหนึ่งเธอและลูกสาวออกไปเดินชายหาดแถวๆบ้านและก็ไปเจอกับวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่งเข้าด้วยความที่สภาพของมันเหมือนกับซากฟอสซิลหรือก้อนอะไรสักอย่างทั้งคู่ก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอ้วกวาฬที่มีมูลค่ามหาศาลก็เลยเก็บมันกลับมาที่บ้านและถ่ายรูปอัพลงโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อสอบถามความคิดเห็นจากชาวเน็ตว่ามันคืออะไรจึงมีหญิงสาวคนหนึ่งบอกว่ามันเหมือนกับอ้วกวาฬฉันก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นเธอเลยแนะนำให้ลองเอาเข็มร้อนๆไปจิ้มดูถ้ามันมีควันสีขาวๆออกมาก็แสดงว่าใช่แล้วและคุณแม่ก็เลยลองทำตามคำแนะนำปรากฏว่าความร้อนไปกระตุ้นให้ดินปืนที่อยู่ข้างในติดไฟและค่อยๆลุกท่วมขึ้นมาด้วยความตกใจคุณแม่ก็เลยรีบอุ้มมันไปไว้ในอ่างล้างจานแล้วมันก็ไฟลุกพรึบออกมาเรื่อยๆซึ่งลูกสาวของเธอที่เฝ้าดูอยู่ก็กรีดเสียงดังลั่นและวิ่งหนีไปหลบหลังประตูฝ่ายคุณแม่พอโยนลงไปในอ่างล้างจานก็วิ่งขึ้นไปหลบบนชั้นสองจึงทำให้ทั้งสองคนไม่ได้รับอันตรายพอตั้งสติได้เธอคิดแค่ว่าจะต้องปกป้องบ้านลูกสาวและสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านซึ่งมีน้องหมาและน้องแมวอีกหลายตัวเธอก็เลยเอาผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วโยนเข้าไปใส่ลูกระเบิดก่อนที่จะค่อยๆพันมันเอาไว้จนสำเร็จทางด้านเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลยรีบเข้ามาช่วยเหลือด้วยการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยเหลือและสถานการณ์ก็ค่อยๆสงบลงจากเหตุดังกล่าวส่งผลให้ควันตลบอบอวนเต็มบ้านซิงค์ล้างจานไหม้ขอบหน้าต่างที่อยู่ติดซิงค์ล้างจานได้รับความเสียหายทั้งนี้จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าวัตถุดังกล่าวนั้นเป็นระเบิดจากสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งมีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีซึ่งข้างในนั้นเต็มไปด้วยดินปืนและมันสามารถติดไฟได้อย่างง่ายดายและคาดว่ามันน่าจะถูกพัดมาขึ้นฝั่งโดยพายุที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้โชคดีมากๆที่ทั้งสองคนไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใดมีเพียงทรัพย์สินที่เสียหายเล็กน้อยเท่านั้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ